เขาเปิดคาร์ด นี่ไงกลับหลังไปทีดิ
มีเพื่อนเขาอีกนะพี่มีเพื่อนเขาอีกนะ
จับไม่ได้ว่ะร่วง อ่ะจับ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 อ่ะจับเลย
พี่ยิงผมทำไม
โอ้ยต้องขับไปนี่ก่อนเว้ย
อยู่ข้างบนลง ลงลงระวัง ใครเดินบังผม
Exploration.
ออกมาแล้ว
ไปเล่นตรงนั้นแหละพี่เอ็กซ์ลองนั้นเลย รับเลย
Chip terminal is almost ready.
เล่นบ้องพี่
สวย
โอเคโดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้ว
เขาโดน
ลงไปแล้วพี่โดดลงไปแล้ว
ไม่ใช่นะ นี่คน
หมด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 
ข้างหน้าพี่เอ็กซ์
เฮ้ยเขาลง
Chip terminal is almost ready.
เขาถอยไปแล้ว
Airdrop has been delivered.
เขา ถอยไปตรงนู้นแล้วพี่ อยู่ตรงรถบรรทุกอะพี่ ตรงโหลดอยู่ตรงโหลด
รอเลยพี่เดี๋ยวเขาต้องมาเก็บเพื่อน
โอ้ยเล็งนาน ไหม
The safe zone is collapsing.
นี่อยู่ตรงผมตัวหนึ่ง
Exploration begins.
มี SOA อยู่ตรงรถตู้นะพี่
โอเค ไม่ได้เข้าเหมือนกัน รอ
บอดมีบอดมีตัวบอดมา
เขาต้องบอดมา
โดน air strike อยู่โดน air strike แตกเกาะแตกโดน air strike เกาะแตกอยู่ มี
มาแล้ว
นี่
ตัวบอด
พี่เดี๋ยวเขา
มานี่แล้ว
อ้อมมา
อ้อมขึ้นมาพี่ นั่นแหละ
เอาล่วงไปแล้ว
โอเค รอเลยรอเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 
Airdrop in.
พี่มี snipe มาตรงนี้พี่ตัวหนึ่ง
ไปเอาตัว DL ก่อนไหมตัว DL อยู่คนเดียวอ่ะ
ใช่พี่
ไปไปไป
เออ
เฮ้ยนั่นนะเจอเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่มาติด
Exploration begins.
อยู่นี่อยู่นี่
เอาเลยตัวเดียวแต่เขามีบอร์ดนี่แหละเรื่องของเรื่องอ่ะ ถ้าเขาจะออกก็ให้เขาออกไม่เป็นไรเอาเลย
เขาอ้อมขวาแล้วพี่อ้อมขวาไปแล้ว
นั่นแหละรอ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  รอเลยรอเลย
แค่ 30 วิพี่ก็
Chip terminal is almost ready.
จบละ
เออเดี๋ยวต้องมีคนเกิดที่เดิมแน่เลยว่าพี่บอกไม่รู้อ่ะ
อืม อืม เดิมก็ไม่เป็นไรพี่ตรงนี้เราเล่นได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ air strike ไปถ้าเขาเกิดที่เดิม
The safe zone is collapsing. Last time.
เก็บแอร์ไตไว้ก็ได้พี่
อืมยังไม่เห็นร่มยังไไม่เห็นล่ม
Exploration begins.
จุดให้หน่อย
โอ้เออน่ะอ๋อนี่เจอแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นู่น อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ล่างไหนวะ
ล่างทิศ353พี่
แป๊บ
Proceed with caution.
สวย
ตรงไหนแตกพี่ตรงนั้นแตกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ที่พี่ mark อะ
ตรงที่ mark แตก
สโนมา
มอสตรงมอส เห็น
Exploration begins.
มอสเห็นใครบ้าง
หมดแล้ว ตายวงแล้วพี่นั้นอ่ะ
อยู่ในควัน
อันนั้นตายวง
โอ้ใกล้ซากุระเลยนะ บินไปบินไปให้ถึงกล่องบินไปให้ถึงกล่อง
อยู่นี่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 แล้วนี่
ตาเอ๋ ตาเอ๋ตัวเอง
มีล็อกฮอไหมมีล็อกฮอไหม
Exploration begins.
อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงบ้าน
เฮ้ยอีกตัวหนึ่งข้างหลัง
นั่งอยู่ในบ้าน
นอนพี่นอน ลูกซอง จอดวะพี่มันจอดมันถอยถอย
ในฟาร์มมีคนปลาหมาด้วยพี่
ถอยไปนู่นเลย จะแตกแล้วพี่
ติด
ล็อกให้แล้ว
ตีเขาแหละตีเขา
ออกฮอไปเอาโหลดแล้วฮอไปเอาโหลดแล้วเจ็ตมา
สเกลพี่มันต้องสเกล
เจ็ดมา
ขับจังเลย
โดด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 
โดดแล้วพี่โดดแล้ว
โดน
โดดมาทางเรานี่แหละ
ขี่มาทางเราเลยนะพี่
มาหาเรามาหาเรามาหาเรานะ
จะมารับเพื่อนจะมาเพื่อน น่ะลงบนเขาข้างหน้าพี่เอ็ก
เฮ้ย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 ว้า
เอา
ยิงไม่ออกยิงไม่ออกยิงไม่ออก
มานี่เลยมานี่เลย
Chip terminal is almost ready.
ยิงไม่ออก
ฉอกหัวเลย
มีลูกซองป่ะ
ขับซะ มีครับ
Airdrop has been delivered.
โอ้โหไม่ที่เรา
Air.
อ๋อมี400อยู่มี400อยู่ แล้วมาแล้วอ้าวคนนี่
นี่ไง
ฝากรับหน่อย เจ็บจุงเลย เอ้าโหสลิงโอ้พี่เอ็กดูพี่เอ็กแล้วพี่เอ็กไปจอดตรงสลิง
อ้าว โอ้โห
โอ้
อยู่ต่อหน้าขึ้นสลิงเดี๋ยวก็ปล่อยให้ขึ้นสลิงไปเลยโอ้โห อุตส่าห์มารับ
พี่เอ็ก
แหมอุตส่าห์มารับก็ยัง
ดักตรงนี้พี่ได้พี่
ขึ้นอีก
ดักตรงนี้ มีรถตามหลังเรามานะ มาแล้วพี่ ไปไปไปพี่เอกไป
ดูเลย
โอ้
พี่เอก
ไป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 
ไปเลยพี่ไปเลยพี่ไปเลยไปเลย
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
ลงไปกับสมอส รอผมด้วย
อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วอยู่นี่พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่พี่วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
น่าจะขึ้นเขา นั่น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 
ไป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 
ไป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 
นอนทำอะไร
เขาจะหมอบ
<laughs> นอนทำอะไร
เขาจะหมอบทำไมวะ เขาจะหมอบทำไมวะ
เขาก็ผิดเลยดิพี่
เขาน่าจะรีบสไลด์แหละพี่ผมว่า
อ๋อฝั่งนู้นฝั่งนู้นพี่
นู่นเนี่ยควันนู่นเนี่ยควันไกลๆนู่นเนี่ย
รู้ยิงใคร
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้
ล้ม
มอยเจอไรเซอร์ เฮ้ยนี่ตัวนี่ตัว
เห็นแล้วเห็นทนายแล้ว แตก
ไหนพี่เขาอยู่บนเขาเหรอ
เรียบร้อย
นี่ โอ้ไม่เหลือให้ผมเลยอะ
ควันตรงเนี้ยควัน
ผมไปยิงไกล
ตรงนี้พี่
ตรงนี้มีตัวไหม
สเกลไปแล้วสเกลไปให้แล้วครับ
เออนั่นน่ะมันเล่นไฟอยู่นะ
ดาวพี่
ไอตัวไฟยังอยู่นะ
อยู่นู่นตัวเล่นไฟอยู่ผมเห็นแล้ว
โอเคครับ
ใช่ใช่ผมเห็นแล้ว
ตัวหนึ่ง
airdrop ตรงอยู่ตรง airdrop พี่
ไม่ถึงว่ะ
เขาชุบอยู่พี่ตรงต้นไม้นี่
ต้นไม้เก็บงานให้แล้ว
เดี๋ยวพี่ขอเข้าไป
ใช่
ต้นไม้ไหน
ใกล้ๆอีกนิดนึง
ต้นไม้เก็บงานให้แล้ว
ไม่ออกมาโดนระเบิดผมตายด้วยนะ
ออกมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยเหี้ยกูว่าแล้ว <laughs> อะไรแบบ
ตัวเดียวแต่พี่ข้างหลังอะ
เฮ้ยสไนอยู่ข้างบนป่ะ
Air
ไม่
นะตัวเดียวพี่ หรือสองตัวอีกตัวหนึ่งผมยิง อ๋อเขาชุบกันเสร็จ
ไง
ตัวเดียวนะพี่ตัวเดียว
แล้วนี่หว่า
ready. Exploration begins.
เดี๋ยวตัวนั้นแหละพี่ลูกซองนะ
ก็มาพี่เดี๋ยวเราวงดีกว่าพี่
เจ็บเล่นไปหน่อยพี่เมื่อกี้ เฮ้ย
เดี๋ยว airstrike ให้
หยอง หยองหยอง
มึงเข้าไปพี่หลงหลังวาง
โดนโดน
เรียบร้อย
ตายตาย
โดน
ไอ้ปืนน่ะยิงไกลเหมือนกันนะลูกโม่อะ โอ้ผมยิงไกลอยู่นะไกลที่
อ๋อมันไม่มีระยะปืนนั้นอ่ะ
รักอ่ะ
ขอแค่เล็งได้อ่ะ
เอาเหรอ โอ้โหยิงอย่างมัน